<laughs> แรงจัดแรงจัดนะป๋า <laughs> สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล พาคุณผู้ชมมาดูเจ้าแคททิพิล่าครับ 320 GC พามาดูงานเล่นดินทรายสบายๆของเขานะครับ โอเค1คิว วันนี้นี่ไม่มีแดดเลยครับ ฝนเหมือนจะตกแต่ก็ยังไม่ตกนะ แต่ว่าลม ต้องเอาลมมาบังช่วยครับ เอาลมมาบังลมช่วย เสียงเครื่องเสียงปั๊มนี่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับ สาเหตุที่ทีมนี้ เขาใส่ดินกันไม่เยอะครับ ผมลองสอบถาม พี่คนขับแมคโครดูแล้วนะ เขาบอกว่า เขาจำกัดน้ำมันนะครับ ให้ต่อ1เที่ยวนี่2 ลิตรนะครับ ไปดัมจาก บ่อดินนะครับ ถึงหน้างานนะ แล้วก็กลับมานะครับ ก็คือ2 ลิตร ถ้าใส่เยอะหรือว่าแบกนะครับ ออกจากบ่อไม่ได้ มันจะเปลืองน้ำมันแล้วก็เที่ยวมันจะไม่ครบนะครับ อันนี้ทีมงานเสี่ยไพฑูรย์ บุรีรัมย์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งคือทีมนี้ไม่มีสโลนะครับ ไม่มีสโล เพราะฉะนั้นค่อนข้างกินน้ำมัน ถ้ารถออกจากบ่อแล้วไม่มีสโลมันจะเปลืองน้ำมันครับ ต้องเร่งเครื่องแรงๆ ไปกระชากรถนะครับ นิสสันยูดีครับ 250 เทอร์โบ รับหน้าที่ตักดินด้วยเจ้าแคท 320 GC โฉม Next Gen อันนี้ก็เป็นตัวแรกครับ เป็นโลโก้ดำ มีกล้องมองหลัง แต่ว่าไม่มีระบบ payload แล้วก็ไม่มีปั๊มหลดน้ำมันแบบออโต้นะครับ สำหรับเจ้า Caterpillar เนาะก็เป็นรุ่นGC ครับหรือว่า General Construction นะครับ ช่วงล่างก็ใช้เป็น200ปกติเลย Roller 7 Carrier 2 ใบแท็ก80 เซน น้ำหนักตัวอยู่ที่21 ตันครับ21 ตันกับอีก900 กิโลกรัมนะตามสเปคของเหลวเต็ม อันนี้ผมอ้างอิงจากเว็บไซต์ของ www.caterpillar.com เลยนะครับ ผิดพลาดประการใดไม่ตรงกับข้อมูลท่านใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ320 GC นี่หนัก21 ตันกับอีก900 กิโลกรัม แต่ถ้าเป็น320 Next Gen นี่หนักอยู่ที่22 ตันกับอีก300 กิโลกรัม แต่ถ้าเป็น323 GC จะหนักอยู่ที่22 ตันกับอีก600 กิโลกรัมนะครับ หนักกว่ากันประมาณราวๆรุ่นละ300 กิโลนะ300 กิโล ไม่มีสโลครับมันก็เลยออกบ่อลำบาก ก็เลยเข้าไปเอาข้างในไม่ได้ ส่วนทีมที่มีสโลนี่ก็เป็นทีมของเสี่ยไพฑูรย์บุรีรัมย์ครับก็เอามาร่วมนะ เล่นข้างในสุดได้เลย FXZ ครับ270เอาคลิปครับป๋า ดินยากเนาะดินทรายเนาะ
แต่รถน้ำยังไม่กล้าเข้าเลย ไม่เข้ากับสเปรย์น้ำเลย
<laughs> โอ้โห แบบนี้นี่มันต้องแบบ อัดเลยครับถอยอัดเลย บอไม่ได้นะรถไม่มีสโลว์นะต้องอัดมาเลย โอ้ อยากให้ดูหลงครับ เดี๋ยวนี้ก็ปาดใส่สมองกล่องได้สบาย มีสโลกันทุกคัน
กินยากอยู่ดินทราย
ครับ เอาน้ำใส่อีกนี่มันเริ่มแห้งแล้วดิ
ที่ขนาด ว่ามันยังไม่แห้งเท่าไหร่
ครับ
แต่แห้งที่หมดติดเลย ลากอย่างเดียว อ้าวมันหนีแล้วมันหนีแล้ว ตักน้ำตามเลย รถน้ำเข้าได้ก็จะเข้ามาสเปรย์ยุมันเข้าไม่ได้ นี่ก็ตัก สาดอย่างเดียวนะ เรื่องกันเลยใกล้นี่ลูก แก้ว
อ่ะ มาดู240ออกบอครับ คันเมื่อกี้นี่ไม่ถอยออกมาแล้วนะไม่ถอยเข้ามาแล้วครับเลิกงานแล้ว ตรงนี้แข็งครับใส่เกียร์หนึ่งสบาย มาดู344ครับผู้ชมครับ พี่ๆทีมงานกำลังจะเลิกงานนะ ทีมงานเสี่ยวไพฑูรย์ FM1A ครับเนี่ย สบายเลยนะเกียร์2วิ่งสบายเลย กำลังมันเหลือ <laughs> เดี๋ยวเราตามตูดเจ้าแมวไป เอารถไปเก็บนะครับเลิกงานแล้ว เดี๋ยวจะพรมน้ำไว้ด้วยนะ บุ้งกีของแคทรุ่นนี้นี่ไม่มีเจาะรูนะคุณผู้ชม ไม่มีเจาะรูที่ตูดนะครับ น้ำไม่สามารถไหลออกจากบุ้งกีได้นะถ้าเจองานโคลน ตอนเย็นจะเลิกงานแล้วก็แดดค่อยออก สเปรย์น้ำครับ มาน้ำนะ <laughs> มาไว้เลย ตรงนี้ก็น่าจะวิ่งสบาย ต้องมากันทุกวันครับตอนเย็น มาไว้เลย เอาก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook ช.วัชรพลด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาละครับ